ทำอะไรกันครับผม ไม่ต้องมาแอบมองนะ เปิดจองหลวงพ่อปลดหนี้รุ่นทรัพย์ทวี วันนี้นี่ผมเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับวันนี้ผมจะมาเอาองค์นี้ครับ เนื้อทองคำหนึ่งบาทครับผม สวีดัสสวัสดีครับวันนี้ผมอึ่งแสงครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาสักการะ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับเราจะพามาดูบรรยากาศครับแรงศรัทธาของหลวงพ่อปลดหนี้นี่ เคย เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนี่เคยเห็น ใน อี พี ที่มันผ่านมานะครับที่เรามาถ่ายทำอยู่วัดหลวงพ่อปลดหนี้ นี่ครับบรรยากาศสดๆเลยครับตอนนี้แรงศรัทธาของประชาชน สุดยอดครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในวัดครับตามผมมา let's go เราก็มาถึงวัดพระธาตุวโยแล้วนะครับเราจะพามาดูบรรยากาศที่ผมเคยแนะนำ เพื่อนๆที่ผมเคยมารีวิววัดพระธาตุนะครับ ก็ตอนนี้ครับแรงศรัทธาของวัดพระธาตุนี่คือแบบ คนเยอะมากมาย เยอะมากครับผม ดูบรรยากาศครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับใครสนใจมาเที่ยวที่วัดพระธาตุได้ครับผม มาถ่ายรูปมาสักการะ ไหว้บูชาครับ ทีมงานกินดีหนีเที่ยวครับมาทำตอนที่แบบตั้งแต่แม่ค้ามาตั้งขายของครับเยอะกว่าคนมาเที่ยวอีกครับร้านค้าเยอะกว่านะแต่ตอนนี้ครับเพื่อนๆดูด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปลดหนี้นะครับทำให้ชาวบ้านหลายๆคนปลดหนี้ได้ครับ คนมากราบไหว้เป็นหมื่นเป็นแสนครับยิ่งวันอาทิตย์นี่โหรถเข้าไม่ได้เลยครับแต่ก่อนที่เพจกินดีหนีเที่ยวมานะครับโอ้โหเข้าสบายครับแต่ตอนนี้เข้าไม่ได้เลยวันนี้ ผมอึ่งแสบอยากเอาความศักดิ์สิทธิ์มาฝาก เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศด้านล่างครับผมว่ามันจะ สวย งดงามขนาดไหนครับตามผมมา let's go
เออ
นี่ครับเพื่อนๆดูครับคนเยอะมากเลย ก็ เดี๋ยวตามผมมาครับผมจะพาไปเดินรอบวัดก่อนครับผม let's go โอ้โหคิวเยอะอะไรขนาดนี้ครับพี่น้องประชาชนครับผมเขายืนต่อแถวอะไรกันไม่รู้เนี่ย ทำอะไรกันครับผม ไม่ต้องมาแอบมองนะ นี่ครับผมว่าวันนี้จะกลับบ้านได้เปล่าครับดูเดี๋ยวเรามาตามติดตามชมดูครับ พี่ครับพี่มองหาอะไรกันครับเนี่ย มันมันมีอะไรอยู่กับไอ้ดอกอันนี้ผมไม่เข้าใจจริง
เขาบอกว่าให้หาดอกที่มีกีบห้าดอกห้าแฉกอะค่ะ แล้วก็จะมีโชคมีลาภ
ลาบลาบเป็ดหรือลาบอะไรครับ
ลาภลอยอะ
ลาบลอย นี่ครับเรามาหาดูดอกที่มีห้าแฉกนะครับจะมีโชคมีลาบ
หาเจอแล้วก็ไปเอาลาบตรงนู้น
อ่าลาบเป็ดป๋าเขาบอกว่าลาบเป็ดเฮ้ยไม่ใช่ป๋า เดี๋ยวผมจะพามาหาดูครับ ว่าเราจะได้ดอกเข็มห้าแฉกหรือไม่จะมีลาบลอย
สี่ชุด
อ้าว ก็เขาหาหมดแล้วหาดีๆก็ไม่เจอดิพี่
พี่หาในนี้มันคงมีหรอก
เอาหาผิดวิธีครับ
แต่ทองอยู่ฝั่งโน้นโยม อันนี้
หาดอกไม้ห้าแฉกครับ
มงคลบูรณะองค์พระธาตุ
ผมเจอแล้วนี่ไงดอกไม้ห้าแฉก
โชคด
เอ้ยีไม่ใช่ดีกว่า เพื่อนๆครับสุดความสามารถแล้ว
อย่าให้
ผมยังไม่เจอเลยเนี่ย ไอ้ดอกไม้หกแฉกห้าแฉกเนี่ย
ให้โชคดีนะโยมนะเพียงสาธุโชคดีโยม สี่ชุด ให้เจริญดีรุ่งเรืองดีเป็นเศรษฐีดีมหาเศรษฐีดีถ้าจะเอาหนึ่งชุดเนี่ยสามร้อยบาทโยมได้ทั้งธูปเสกได้ทั้งผ้ายันได้ทั้งพระผงเป็นผงที่อยู่กับองค์หลวงพ่อ โชคดีนะโยมนะสาธุเชิญจากพ่อค้าขายลอตเตอรี่
พี่เห็นไหมครับดอกเข็มหกแฉกอะครับ มาหาอยู่ก็ไม่เจอสักทีครับพี่
น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ
ใกล้แล้วน้องเพียงเอาขายดีขายดีขายกันหนึ่งร้อยก็ไปขายสักเก้าสิบห้า
เนี่ยดูด้านล่างก็ไม่เจอนะพี่นะ
หมดเร็วอากระตุโอ้ยใจเกียร์ถอยกับมาบอกกันเนี่ย
ก็วันนี้ ก็จะพามาดูบรรยากาศที่คนมาบูชาสักการะนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับดูแรงศรัทธาครับของวัดพระธาตุ ผู้คนมากมายเยอะแยะจริงๆครับผม
เมื่อรักไร้ค่าจึงหอบช้ำมาที่วัดวาโย
เพื่อนๆ เอฟ ซี ครับด้านหลังของผมนะครับถ้าไหว้ในพระธาตุเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาสักการะหลวงพ่อปลดหนี้นะครับต้องมาให้ได้ครับผมวันนี้ตอนนี้คนเยอะมากครับผมเพื่อนๆ เอฟ ซี
ได้เขียนให้มารีบเขียนนะโยมนะ
ฝากเพื่อนๆช่วยมาเที่ยว สักการะ
หนึ่งร้อยรับพระเป็นหนึ่งองค์บูรณะพระธาตุวายโย
หลวงพ่อปลดหนี้ด้วยนะครับผม สารใดอยากมาเที่ยวอยากมาสักการะหลวงพ่อ
และต่อเติม
ปลดหนี้นะครับ
วิหารหลวงพ่อปลดหนี้
มาได้ครับผม เพื่อนๆ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมจะพามาดู วัตถุมงคลนะครับผม ที่ ทางวัดได้สร้างขึ้นมานะครับ เปิดจองหลวงพ่อปลดหนี้รุ่นทัพทวี เข้าพิธีพุทธาภิเษก
เพ่งสาธุโชคดี
วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหก ห้า นี่ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ นี่จะเป็นเนื้อองค์ลอยเนื้อทองคำครับ
สาธุ โชคดี
อันนี้องค์เนื้อเงินสามกษัตริย์ องค์ลอยเนื้อเงินสองกษัตริย์ องค์ลอยเนื้อเงินขัดเงา องค์ลอยเนื้อ พิงกุ พิงกุ พิงพิงกุ พิงโก ฮะ พิงโก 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 องค์เนื้อลอยพิงโก เนื้อทองคำสิบกรัมครับผม แล้วก็เนื้อเงินสามกษัตริย์ เนื้อเงินสองกษัตริย์ เนื้อเงินพ่นทรายขัดเงาสแตนเลส
ตะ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 
เอออันนี้ปล่อยมุกอันนี้ปล่อยมุกสตาพิงโก
ตะตะพิงโก
สตาพิงโก พิงโก สงสัยจะกลับไปเรียนใหม่คุณดูตรงแล้ว นี่ครับเนื้อทองคำ
หนึ่งชุดใช่ไหม
หนึ่งบาทนะครับ เนื้อเงินลงยาแดง
บ่ายมาแล้วก็อยากเข้าเฝ้าพระอินทร์ยอม
หน้ากากทองคำ เนื้อเงินชุบนี่ครับเนื้อเงินชุบสองกษัตริย์ครับผม
สุดท้ายก็หยิบอะไรน้ำพลังงาน
วันนี้นี่ผมเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับวันนี้ผมจะมาเอาองค์นี้ครับ เนื้อทองคำหนึ่งบาทครับผม เดี๋ยวเรามาดูบูชาพร้อมกันเลยครับ พี่บางครับขอรายละเอียดหน่อยครับเรื่องพระ
โชคดีพ่อ
อ๋อ ก็คือนี่ครับเรามีพิธีนะครับอ่าปลุกเสกวันที่ยี่สิบสี่นะครับอ่ารุ่นหลวงพ่อปลดหนี้รุ่นทรัพย์ทวีนะครับผมเราก็มามาเปิดจองที่ที่วัดวัดท่าวาโยนะครับตรงหน้าองค์หลวงพ่อปลดหนี้เลยครับผมเนี่ยก็คือยังเราจะมีทีมงานของเราอยู่ที่ที่นี่ตลอดเวลาครับผมรายละเอียดเราก็ติดไว้ให้เลือกชมเลือกจองได้เลยครับสะดวกขึ้นครับผมอันนี้ก็เป็นทองคำนะครับเหรียญทองคำรูปหล่อองค์ลอยครับผมกิ่งองค์ลอยครับผม แล้วก็อ่ามันมีเหรียญอ่าเสมาอ่าคล้ายๆเหรียญอาร์มครับผมอันนี้ก็เป็นทองคำนะครับผม
ทั้งผ้ายันทั้งผ้าผงหนึ่งชุดสองร้อยบาทนะโยมนะ
นะครับผม ต่อมาก็เป็นอ่าด้านทองคำแปดเหลี่ยมนะครับผมเนี่ยครับก็ รูปแบบก็อาจจะสวยหน่อยครับผมถ้าถ้าสนใจก็ติดต่อทางทีมงานด้านในเลยครับหรือแม้กระทั่งอ่าติดต่อน้องบอลโดยตรงก็ได้ครับมีเบอร์อยู่ในใบเบอร์ชัวร์อยู่แล้วครับผมครับผมมาก็เจอนะครับน้องบอลอยู่ตลอดครับผม
ขอบคุณคร
ครัับสวัสดี
บ แต่วันนี้ผมอยากได้องค์เนี่ยพี่
อ๋อทองคำใช่ไหมครับ
ครับผม เอฟ ซี วันนี้ผมจะมาบูชาองค์นี้ครับผม นี่ผมจะบูชาพระผมต้องทำยังไงบ้างครับ
องค์ไหนคะ
เนื้อทองอ่ะเนื้อเนื้อทองคำ
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เออนับเอง
จ่ายสดเลยเหรอคะ
แต่สวัสดีครับ
สักครู่นะคะ
นี่ครับที่นี่เขาบริการดีมากครับผม เอฟ ซี ท่านใดนะครับสนใจ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับรุ่นทรัพย์ทวีครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมติดต่อมาได้เลยครับผมถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ เอฟ ซี สามารถ inbox ในเพจกินดีหนีเที่ยวได้เลยนะครับใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม
แผ่นทองพวกบังคับหล่อพระเหลือตอนนี้ยี่สิบแผ่นสุดท้ายโยมเชิญ
กินดีหนีเที่ยว กลับไปก่อนครับผม
ยี่สิบแผ่น
เมื่อรักไร้ค่าจึงหอบช้ำมาที่วัดวาโย นับหลักกิโลมหาวิธีปลดหนี้ลากเศร้า